แนะนำวิธีแก้ไข หัวมันเล็ก หัวมันไม่ลงหัว สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับ แก้ไขหัวมันเล็ก หัวมันไม่โตนะครับ วิธีการนะครับผม ในรูปแบบไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยฉีดนะครับ หรือว่าปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยฉีดเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับผม เป็นปุ๋ยเกล็ด ถ้าพี่น้องบ่ชำนาญในการผสมนะครับผม ไม่ชำนาญในการผสม เฮาซื้อเป็นสูตรสำเร็จ มาผสม มาละลายน้ำฉีดก็ได้คือกันนะครับผม ใส่สูตรใดบาดนี้ สูตร 15 15 15 นะครับ ใส่สูตร 15 เด้อพี่น้อง แต่ว่าสูตร 15 นี่จะกิโลหนึ่งนี่จะแพงแหน่จักหน่อยนะครับ ประมาณ สั่งมานี่ก็จะอยู่ประมาณ 200 ถ้าจำบ่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับผม สูตร 15 ของยี่ห้อหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเอามาฉีดนะครับก็ได้ผลดีคือกันนะครับ มาแก้ไขนะครับ แก้ไขหัวมันบ่ลงหัว หัวมันน้อยนะครับ ในช่วงอายุ 3-4 เดือนนี่แหละนะครับผม มันบ่เป็นหัวเฮานี่แหละนะครับ ใส่สูตร 15 ผสมไปเลยนะครับ ละลายน้ำนะครับ 2-3 ช้อนแกง ละลายน้ำ 20 ลิตร ก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้สูตรนี้มันเป็นสูตรเข้มข้นนะครับผม นำมาละลายน้ำประมาณช้อนแกงหนึ่งพูนๆ หรือ 2 ช้อนแกงนะครับ ละลายเข้าไปเลยนะครับ ละลายใส่น้ำเฮานี่ ในถังฉีดนะฮะ ในถังฉีด ในช่วงหน้าฝนนะครับ เติมนะ สารจับใบเข้าไปด้วยนะครับผม หลังจากฉีดพี่น้องบางท่านนะ ในช่วงนี้นะ อาจจะฝนก็ตกแน่บ่ตกแน่นะครับ แต่ว่ามันฝนตกบ่อยนะครับ ในเขตพื้นที่ฝนตกบ่อยนี่ให้พี่น้องผสมสารจับใบนะครับผม สารจับใบเข้าไปนำ แต่ว่าเทคนิคใส่สารจับใบนี่คือผมจะใส่เป็นน้ำยาล้างจานนะครับผม ผมจะใส่เป็นน้ำยาล้างจาน เพราะว่าลดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ หยอดลงไปจักหน่อยนะครับ หยอดลงไปจักหน่อย ตีให้เข้ากันจักหน่อย เฮาก็สามารถฉีดพ่นได้คือกันนะครับผม มันก็จับใบดีคือกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในช่วงนะครับไม่มีฝนนะครับ เฮาก็ฉีดปกติธรรมดานะครับผม ฉีดปกติธรรมดา แล้วก็ถ้าเป็นในรูปแบบปุ๋ยเม็ดนะครับผม ในรูปแบบปุ๋ยเม็ดนะครับ เบิ่งว่าต้นเฮาเนี่ย ต้นมันเนี่ย ต้นใหญ่บ่นะครับ คือเทคนิคของผมคือต้นใหญ่นะครับ สูง 2 เมตร 3 เมตรเนี่ย ไม่ต้องไปผสมนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยเม็ด 0060 ปุ๋ยระเบิดหัวมันนี่นะครับผม สามารถหยอดนะครับ หยอดตรงกลางระหว่างต้นนะครับ หยอดสับไปเลยนะครับ หลักกะนะครับ ถ้าดินมีความชื้นก็สามารถหว่านได้นะครับผม กะเบิ่งนะครับ เบิ่งพร้อมว่าเฮาสิใส่สูตรใดนะครับ บ่แม่นว่าดินหนาดินแห้งแล้วเอาไปหว่านนะครับ มันจะเห็นผลช้าหรือบ่เห็นผลเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าในรูปแบบการหยอดนี่นะครับผม เวลาฝนตกมามันก็บ่ชะล้างนะครับ มันก็บ่หนีนะครับ พืชเฮาก็ได้กินเต็มๆนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาไปหว่านในช่วงหลังฝนตกนะครับ 1 ถึง 2 วันนะครับ เบิ่งว่าฝนเป็นตาตกบ่นะครับ เบิ่งดินฟ้าอากาศนะครับ ว่าเป็นตาตกบ่ ถ้าบ่ตกก็บ่มีปัญหา สามารถหว่านได้นะครับผม ก็สามารถหว่านได้เลยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคนะครับ พี่น้องจะใส่แบบใดนะครับ สิใส่แบบใด สิใส่ในรูปแบบใดนะครับ เบิ่งนำนะครับผม หลายๆคลิปที่ผมแนะนำที่ผมบอกนั่นแหละครับพี่น้อง ถ้ามันบ่ลงหัวเนาะ มันบ่ลงหัวเฮาต้องรีบแก้ไข อย่าปล่อยไปนะครับ ปล่อยไปมันก็สิได้แค่ส่ำที่เฮาเฮ็ดมาแต่ต้นนะครับผม บางคนเนี่ยหยอดปุ๋ยเร่งแต่ต้นนะครับ เฮ็ดให้มันบ่ลงหัว นี่คือข้อเสียนะครับ ว่าแต่ต้นงาม ต้นงาม เวลามาถอนออก โอ้ย นะครับ ฮ้องโอ้ยเลย เป็นหยังนะครับ เวลาถอนออกแล้วนะครับ มันบ่ได้เต็มที่ บ่สมลำ เขาเอิ้นมันบ่สมต้นนะครับผม ลำใหญ่ต้นใหญ่ หัวบ่มี นั่นแหละครับพี่น้อง ต้องให้ลำใหญ่ต้นใหญ่ หัวใหญ่ เนี่ยครับ คือการอุดมสมบูรณ์ไปด้วยครบทุกส่วนของต้นมันนะครับ บ่แม่นว่าสิบำรุงแค่ต้นอย่างเดียวนะครับ เฮาต้องไปขวดเบิ่งพร้อมนะครับ เทคนิคที่ดีที่สุดที่เฮาเช็คเบิ่งมันว่ามันลงหัวบ่ ขวดเบิ่งเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับ ผมจะบ่ไปเบิ่งลักษณะต้นนะครับ ลักษณะต้นเนี่ย บางเทื่อมันหลอกตาเฮา โอ้ย ต้นหนาต้นใหญ่นะครับ ดินแตก บ่ขวดก็ฮู้ดอกนะครับ ว่ามันหัวใหญ่แน่นอน อย่าคิดจังซั่นนะครับผม เฮาต้องขวดเบิ่งนะครับ ซุ่มขวดเบิ่งนะครับ ให้มันทั่วไฮ่ ว่ามันลงหัวดีบ่นะครับ อายุ 4 เดือน 5 เดือนแล้วนะครับ หรือเขาย่างเข้า 6 เดือนแล้ว มันต้องหัวใหญ่ท่อแขนแล้วนะครับ ถ้าน้อยนะครับ แต่แค่นิ้วหนึ่งเนี่ยของเฮาเนี่ยนะครับ ถือว่าเล็กนะครับ มันบ่ลงหัวตัวนี้นะครับ มันไปบำรุงแต่ต้นอย่างเดียวนะครับ เฮาต้องรีบเร่งนะครับ หาปุ๋ยโพแทสเซียมมาใส่นะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมกับ 0060 นี่แหละครับพี่น้อง หรือนะครับ ในช่วงที่ต้นบ่ทันได้ใหญ่ เฮาก็ใส่สูตรเสมอ สูตร 15 นะครับผม ในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดสูตร 15 ก็มีนะครับผม สามารถละลายน้ำแล้วก็นำมาฉีดพ่น แต่ถ้าอายุมากนะครับ อายุหลายเกิน 5 เดือน 6 เดือนไปแล้วนี่ หัวมันยังบ่ทันได้ใหญ่นี่นะครับ ผมจะแนะนำให้ผสมน้ำฉีดทุก 10 วันนะครับ ทุก 10 มื้อ เฮ็ดติดต่อกัน 2 เดือนซะก่อน เพื่อกระตุ้นนะครับ เพื่อกระตุ้น เพิ่มธาตุอาหาร หรือว่าให้ธาตุอาหารโพแทสเซียมนะครับ เพื่อให้เพิ่นไปสร้างแป้งระเบิดหัว ให้มันได้ทันการ อย่าปล่อยไปนะครับ มันแค่ 2-3 เดือนนี่ มันแค่ระยะเวลาที่เฮาจะขุน หรือว่าที่เฮาจะเติมปุ๋ยโพแทสเซียมให้เพิ่นเนี่ย 2 เดือนเนี่ยมันบ่เพียงพอที่จะเฮ็ดให้มันขยายใหญ่ถึงแขนได้นะครับ เฮาต้องกระตุ้นนะครับ กระตุ้นเติมเข้าไปในช่วงที่เพิ่นต้องการ อายุ 5-6 เดือนแล้วนี่ หัวมันเนี่ย ท่อนิ้วมือนี่ พี่น้องเอ้ย สิไปถอนออกตอนใดนะครับผม ถ้าปล่อยไปอีก 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนข้างหน้าสิถอนออกเนี่ย ถอนออกประมาณ 10 ถึง 12 เดือนนี่ หัวมันบ่มีครับ ใหญ่เต็มที่ก็บ่เกิน 2 นิ้ว 2 ถึง 3 นิ้วเนี่ยนะครับ มันบ่สมกับเฮาบำรุงมาเด้พี่น้อง การบำรุงเฮาต้องบำรุงได้ทุกส่วนของต้น บำรุงต้น บำรุงหัวนะครับ หัวใหญ่ หัวงาม ต้นงาม ต้นใหญ่ เนี่ยครับ มันต้องมาเบิด แต่ว่าเฮาสิเอาแค่ว่าเฮาเฮ็ดให้ต้นใหญ่ต้นงาม หัวมันก็สิใหญ่ บ่แม่นนะครับ หลักการนี้ใช้บ่ได้ หลักการนี้ใช้บ่ได้ เฮาต้องบำรุงทุกส่วนนะครับผม ก็บ่เป็นหยังนี่ครับ วิธีการแก้ไขเฮ็ดให้หัวมันนะครับ หัวมันที่น้อยนะครับ เฮ็ดให้เพิ่นลงหัว เฮ็ดให้เพิ่นหัวใหญ่ ให้ได้ทันการ ให้ได้ขายภายในอายุ 10 ถึง 12 เดือนนี่ ให้เฮาได้เอาออกนะครับ ในช่วงปีใหม่นี่นะครับผม เฮ็ดตามผมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่เข้าใจอิหยังพี่น้องก็จั่งคอมเมนต์เข้ามานะครับ บ่เข้าใจอิหยัง การใส่การผสมนะครับผม รีบเลยอย่าปล่อยไปนะครับ การแก้ไขหัวมันน้อยก็คือมีวิธีการนี่แหละครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ หันมาใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมหลังจากอายุ 4 เดือนไปแล้วเนี่ย หัวมันเนี่ยเนาะ หัวมันมันบ่ใหญ่นี่นะครับ เฮาต้องรีบแก้ไขครับพี่น้อง โพแทสเซียมนะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียม เฮาสังเกตตัวท้ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 14 7 35 จังซี่นะครับ ใส่ได้นะครับ หรือว่าใส่สูตร 15 นะครับ หรือใส่ 0060 นะครับ ผสมฉีดก็ได้คือกันนะครับ ในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดผสมฉีดเลยนะครับผม ฉีด ถ้ามันน้อยนะครับ ให้กระตุ้นฉีดนะครับ ทุก 10 วันพี่น้องฉีดโลด กระตุ้นให้เพิ่นจัก 2 เดือนนะครับ เดือนหนึ่งก็สิฉีดอยู่ 3 ครั้งนะครับ ฉีดทุกวันที่ 1 หรือหลังวันที่ 1 ไปแล้วกับวันที่ 10 นะครับ ลักษณะนี้นะครับ สลับกันไป วันที่ 20 ฉีดอีกเทื่อหนึ่งจังซี่นะครับผม มันก็จะเป็น 3 ครั้งต่อเดือนนะครับผม เพื่อกระตุ้นเฮ็ดให้มันเฮาลงหัวนะครับ เนี่ยครับ คือวิธีการแก้ไขหัวมันเล็กนะครับ ครับ ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ